ครับสวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำไมโครโฟนนะครับไมค์ wireless ยี่ห้อ ZGCine นะครับ มีเป็นกล่องมาแบบนี้เลยนะครับ อย่างดีเลยครับผมมาเปิดดู ข้างในก็จะมี ขาตั้งมาให้ด้วยหนึ่งอัน มีที่หนีบโทรศัพท์ มี hot shoe นะครับจะมีไมค์ทั้งหมดสามตัวจะมี ตัวนี้จะเป็นแบบ ส่งสองรับหนึ่งนะครับ ตัวนี้ ยี่ห้อนี้ครับ ZGCine ZG Shiny อะไรเงี้ยครับ มันก็จะมีพวกสาย ที่จะมี สาย ที อาร์ เอส ต่อกับกล้อง ที อาร์ อาร์ เอส อีกฝั่งเหมือนกันไปใส่กับโทรศัพท์ แล้วก็จะมีเป็น ไมค์ลาวเลีย ไมค์ลาวเลียมาให้ด้วยนะครับ ขอเรื่องยาวนิดหนึ่ง แล้วก็จะเป็นไมค์ลาวเลียสอง สองเส้นเพราะตอนนี้มันสองหนึ่ง สองเส้น ก็จะมีข้อต่อ อันนี้จะเป็นสายชาร์จ สายชาร์จชาร์จตัว เป็นแบบนี้นะครับจะมี อย่างนี้เลยอย่างดีเลยครับตัวนี้ เสียบไป ยู เอส บี Type A ออกมา Type C สาม สามหัวเลยครับใช้งานง่าย ก็จะมีขนแมวเป็นตัวติดตรงไมค์ สองอันแล้วก็จะมีข้อต่อนี่ เอาไว้ต่อตรงนี้ก็ได้ ก็เป็นโทรศัพท์ ตรงนี้จะเป็นขาตั้งถ้าเอาไมค์มาต่อ เวลาเราถ่าย วีล็อก เซลฟี่เล็กๆได้ปรับใส่กล้องได้ใส่มือ ใส่ไมค์ตรงนี้ได้ ต้องมีอะแดปเตอร์เสียบ ตัวนี้จะมี hot shoe มาให้ ส่วนตัวนี้จะมีเป็นแม่เหล็ก เอาไว้ ตัวแม่เหล็กเนี่ยเอาไว้ใส่กับตัวนี้ อ่าตรงนี้มีตัวแม่เหล็กมาให้ด้วยเอาต่อกับมือถือโทรศัพท์มือถือ เนี่ยดูดีมากเลย เนี่ย ดู แรงมากๆก็ใส่ก็ใส่เข้าไปตัวนี้นะครับ ใส่ตัวไมค์แล้วก็เอามาแปะตรงนี้ สมมติเราเอาเป็นโทรศัพท์แล้วก็ไปแปะ อันนี้มันจะไม่ติดครับจะเป็นโทรศัพท์มันจะติด มันก็เป็นเหล็กอย่างเงี้ย เนี่ยติดได้เลย ไมค์ยี่ห้อ ZGCine ตัวนี้จะเป็นรุ่น สอง ตัวส่งหนึ่งตัวรับนะครับ สัญญาณมันก็ถือว่าดีใช้ได้นะครับคุณภาพราคาประหยัด ถ้าเป็นไมค์ยี่ห้อดังๆ ตัวนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณทัก เจ็ดแปดพันนะตัวนี้เขาบอกว่า ใช้งานได้ไกลประมาณห้าสิบเมตร ชาร์จหนึ่งครั้งได้ประมาณห้าถึงหกชั่วโมง ห้าถึงหกชั่วโมงนะครับ Wireless Wi-Fi สองจุดสี่ ไมค์ยี่ห้อ ZGCINE เป็นไมโครโฟน wireless ราคาประหยัดครับผม อุปกรณ์ให้มาครบมากๆครับ ถือว่าคุ้มสุดๆตัวนี้ครับผมสวัสดีครับ